อ่าครับ คลิปนี้นะครับ ผมก็จะพามาดูการทำงานเช่นเคยนะครับ เป็นการเข้าแกนงานรูปหล่อนะครับ ก่อนอื่นผมทำออกมานะครับ พระจะยังเข้าไม่ได้นะครับ เห็นไหมครับ ได้เล็กน้อยนะครับ ประมาณเล็กนิดนึงนะครับ แต่เรายังจะเราจะมาจับแกนนะครับ โดยการใช้ไฟฟู่เป่านะครับ บริเวณฐานนะครับ เป่าสองถึงสามรอบนะครับ เป่าให้ร้อนแล้วก็ให้ใสไปในตัวนะครับ แล้วก็เริ่มทำให้ร้อนครับตอนนี้ เสร็จแล้วก็เอาพระมาวางนะครับเบ่งให้ตรงแล้วก็ค่อยๆดันเข้านะครับ นี่ครับ เป็นการเข้าแกนนะครับ แบบร้อนนะครับ ถามว่าจะอยู่ไหมยังไม่แน่นนะครับ ลักษณะงานรูปหล่อเราจะมาทำฝาเพื่อจะดันด้านล่างอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อให้ พระไม่ฟ่อมไปด้านหน้าหรือด้านหลังนะครับ จะเป็นการเข้าแกนก็ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ